วันนี้เอาบรรยากาศที่เจนไปสอนทำขนมที่ T&N จังหวัดนนทบุรีมาค่ะ แล้วก็แน่นอนว่าวัตถุดิบหลักของเราก็คือ Aloe Vera Cacao Barry แล้วก็ Ponthier ค่ะ ที่เจนใช้หลักๆวันนี้เลยเนาะ ตัว Aloe Vera ค่ะเจนจะใช้พวกครีมชีส ครีม แล้วก็เนย ส่วน Cacao Barry ก็ทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับโกโก้ค่ะ ก็จะเป็นพวกผงโกโก้ ช็อกโกแลต ผงโกโก้เนี่ยค่ะ เขามีออกแบบใหม่มาด้วยนะ เป็นตัวโกโก้ที่เป็น decor ค่ะสำหรับการตกแต่งโดยเฉพาะ ซึ่งไม่ดูดน้ำด้วย คนสามารถเอาไปเนี่ยตัวนี้ตัวนี้สามารถเอาไปโรยทีรามิสุหรือว่าโรยบนครีมต่างๆ แล้วเขาก็จะไม่เป็นคราบน้ำข้างบนค่ะดีมากเลยตัวนี้ แล้วก็อ่าอย่าง Ponthier ตัวนี้ฉันชอบมาก มะพร้าวค่ะ puree มะพร้าวคือเข้มข้นสุดๆ เป็นเนื้อมะพร้าวเลยนะ เนื้อมะพร้าวไปปั่นเลยค่ะ แล้วก็ตัวช็อกโกแลตก็จะมีหลายตัวนะ หกสิบสี่ Extra Bitter ค่ะ มีตัวจองดูจา ซึ่งเป็นตัวช็อกโกแลตผสมกับเฮเซลนัทค่ะ แล้วก็เขาออกตัวใหม่เหมือนกัน อันนี้จะเป็นตัว coating ค่ะ เป็นช็อกโกแลต coating ที่ใช้งานง่ายมากค่ะ ไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรเยอะเลย รอบหน้าเจอกันขอนแก่นนะคะ จะบอกว่าบัตรเต็มแล้วนะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เจอกันค่ะ